สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันที่กลางป่าอีกแล้ว ช่วงนี้จะอยู่แต่ในป่าอย่างเดียวเลยนะฮะ ข้างหลังผมนี่จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ไม่ใช่สวนผมนะ สวนของคนอื่นเขาครับนะฮะ นี่โอ้โห คือให้เพื่อนๆดูบรรยากาศครับ ตรงนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นท้องทุ่ง ในอนาคตจะเป็นสวนทุเรียนครับ นี่ฮะ ดู ตอนนี้แมคโครเขามาขุด เพื่อจะตั้งคันนะครับ แล้วก็เขาจะทำสระน้ำ ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะ เป็นสระกักเก็บน้ำนะฮะ เพื่อทำการเกษตรหรือว่าทำการเอามาไว้สำหรับรดน้ำสวนนะครับ คือที่นี่ในอนาคตก็จะเป็นสวนทุเรียนอีกเช่นเคย โอ้โห ใครๆก็ปลูกทุเรียนทั้งนั้นเลยนะฮะ สวนทุเรียนในอนาคตนี่คงจะเยอะ แน่นอนเลยนะครับ เท่าที่ผมไปเซอร์เวย์มาหลายที่แล้วนะฮะ ในที่ต่างๆ แล้วก็ในตามจังหวัดต่างๆ อย่างเช่น จังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสวนทุเรียนเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ในอนาคตอีกสัก 4-5 ปีนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะว่า ทุเรียนในภาคตะวันออกนี่จะเยอะมากมายขนาดไหนนะครับ วันนี้มาถ่ายคลิปนะฮะ ก็จะพยายามทำคลิป จะนำเสนอเกี่ยวกับการที่ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเขาจะขุดสระแล้วก็ปูผ้า PE นั้นเขาทำกันอย่างไรนะฮะ ส่วนรายละเอียดลึกๆนั้นผมคงไม่ได้เจาะให้ เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะ เพราะว่าการถ่ายคลิปนะครับในไซต์งานต่างๆเนี่ยนะครับ ทุกไซต์งานหรือว่าทุกอาชีพเขาย่อมมีเคล็ดลับของเขานะครับ อันไหนที่ไม่เป็นเคล็ดลับผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน ก็ถ่ายให้ดูเป็นคร่าวๆนะว่าเขาจะใช้แมคโครขุดแบบนี้นะฮะ กั้นคันนาขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะปูผ้าใบเป็นแบบนี้ ผ้าใบนั้นเขาใช้ผ้าใบ PE แบบไหนนะ ปริมาณในการที่ใส่น้ำประมาณเท่าไหร่ ลูกนี้ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการ หยิบยื่นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีก แนวทางหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีคนไหนสนใจอยากจะ ขุดสระแล้วก็ปูผ้า PE นั้นก็สามารถติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็จะนำชื่อ Facebook ของผู้รับเหมาในการขุดสระ ทำเป็นสระน้ำปูผ้า PE นั้นเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้เผื่อมีตัวเลือกนะ หรือว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะขุดสระแล้วก็ปูผ้า PE นั้นก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะ โอเคนะ ในอนาคตนะครับ เร็วๆนี้แหละครับนะฮะ ผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะว่าการขุดสระแล้วก็ปูผ้า PE นั้นเขาทำกันอย่างไรสระนั้นจะออกมาสวยงามขนาดไหนก็อย่าลืมฝากติดตามชมด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็ขอบคุณไปยังทาง คุณหนูนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ ในการที่เป็นผู้รับเหมาในการขุดสระแล้วก็ปูผ้า PE บ่อนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของที่มากๆเลยที่อนุญาตให้ผมมาถ่ายคลิปได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามชมด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่อยู่กับแมคโครแล้วก็ คนสองคนครับ มีคนขับแมคโครแล้วก็มีผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับ <laughs> อยู่กลางป่ากลางดงกลางเขาเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ ว่าแมคโครนั้นเขาขุด เป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ นี่ครับ โอ้โห แมคโครเขาก็เพิ่งจะเริ่มขุดนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็พูดง่ายๆเลยว่าฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะครับ ดูดิฮะ โอ้โห ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยครับ ในช่วงนี้ฮะ ดูดิ ฟ้าฝนมืดครึ้มมาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับนะฮะ ผมเองนั้นก็ ถึกแล้วก็อดทนอยู่แล้วนะฮะ <laughs> เราต้องไปได้ทุกที่ ถ้าฝนตกเดี๋ยวเราก็หนีวิ่งขึ้นรถเราครับนะฮะ นู่นรถผมจอดอยู่นู่นคนต้นไม้สูงนู่นนะครับ ตอนนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะฮะใครที่อยากจะเห็น บ่อหรือว่าสระนะครับ ที่เขาปูผ้า PE นั้นก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะฮะ อีกประมาณ 2 วันนะครับบ่อลูกนี้จะเสร็จนะครับ และจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ